โรงเรียนสหราษฎร์วิทยา ยินดีต้อนรับคณะกรรมการที่ปรึกษา หรือพี่เลี้ยงการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนสหราษฎร์วิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสาม ได้รับอนุมัติให้จัดตั้งขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม มีเนื้อที่ สิบห้า ไร่ สองงาน สิบเอ็ด ตารางวา ตั้งอยู่หมู่ แปด บ้านโนนสง่า ตำบลกระเทียม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ มีหน้าที่รับผิดชอบบริหารการศึกษาระดับขั้นพื้นฐาน ครอบคลุมพื้นที่ สาม หมู่บ้าน คือ บ้านหมื่นชัย บ้านโนนสง่า และบ้านด่านเจริญ ปัจจุบันได้จัดการศึกษา สาม ระดับ คือ ระดับก่อนประถมศึกษา ระดับประถมศึกษา และระดับมัธยมศึกษาตอนต้น มีนักเรียนจำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสี่ คน ครูและบุคลากรทางการศึกษาจำนวน สิบเก้า คน วิสัยทัศน์ของโรงเรียน ภายในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรงเรียนสหราษฎร์วิทยา จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพ มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง อัตลักษณ์ของนักเรียน ยิ้มง่าย ไหว้สวย เอกลักษณ์ของโรงเรียน โรงเรียนสะอาด บรรยากาศน่าเรียนรู้ สีประจำโรงเรียน แดง เหลือง คำขวัญประจำโรงเรียน ขยัน อดทน ประหยัด ซื่อสัตย์ พัฒนา สามัคคี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ นางธัญรัตน์ชมดี ผู้อำนวยการโรงเรียน นางสมคิดบุญโค้งล่าม หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานงบประมาณ นางบุษบาบุญเสร็จ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานทั่วไป นางรินลดารัตนวรรณ หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานบุคคล และนางสาวพนาวรรณประกอบดี หัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานวิชาการ นางธัญรัตน์ชมดี เกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยสิบหก อายุ สี่สิบเจ็ด ปี ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับประถมศึกษา จากโรงเรียนสังขวิทยาคม อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ จบการศึกษาระดับมัธยมศึกษา จากโรงเรียนสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ จบการศึกษาระดับปริญญาตรี วิทยาศาสตร์บัณฑิต สาขาเกษตรศึกษาสัตวศาสตร์ จากสถาบันเทคโนโลยีราชมงคลวิทยาเขตสุรินทร์ จบการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาการบริหารการศึกษา จากมหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี ประวัติการรับราชการ วันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านหนองแวง อำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์ วันที่ สิบหก เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตำแหน่งครูคศหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองแวง อำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์ วันที่ ยี่สิบสี่ เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองแวง อำเภอศรีนรงค์ จังหวัดสุรินทร์ วันที่ สิบสอง เดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการ โรงเรียนราชพัฒนา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ วันที่ สี่ เดือนมิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ตำแหน่งรองผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนราชพัฒนา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ วันที่ หนึ่ง เดือนธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ตำแหน่งผู้อำนวยการชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสหราชวิทยา อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ ปัจจุบันดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสหราชวิทยา